I have a dream, that's all I need. I'll make it happen with some work and belief. Know what I want, so I'll take it on. I've made mistakes, but mistakes make you strong. Let's break it down for a minute. I want the crown, I'm gon' get it. You hear me loud, man, I'm winning. Yeah, Charlie Sheen will be grinning. These ladies know that I'm sinning, and this is just the beginning. I'm closing in the ninth inning, there ain't no point in resisting. Living life.
เอาละครับก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ANUCHIT GAMER กันอีกเช่นเคยแล้วนะครับ วันนี้ผมก็จะมาเล่น Yorn ให้เพื่อนๆดูกันนะครับ ก็เป็นวิธีการเดินเกมนะครับสำหรับ Yorn ของผมเองนะ ช่วงต้นเกมก็ฟาร์มไปก่อนครับ โอเค Yorn ก็ค่อนข้างที่จะโกงเลยนะ patch นี้ ตั้งแต่มีไอเทมใหม่เข้ามานะครับทุกคน โคตรแรงอ่ะ เออ โอเคครับไอเทมชิ้นแรกนะครับ ผมก็จะขึ้นเป็นทางด้านรองเท้าตีไวนะครับทุกคน อ่า เพื่อเพิ่มความเร็วโจมตีให้กับ Yorn ของเรานะครับ เพราะว่า Yorn มันเป็นตัวขาตายอยู่แล้วนะ ไม่จำเป็นต้องออกรองเท้าล้างมาก็ได้นะครับ อือหือ ซูมเจ็บๆนะ จะได้แบบยืน trade ไปเลยนะครับ Yorn เนี่ย ถ้าถึงแบบช็อตวิกฤตจริงๆเนี่ย ไม่ต้องเดินหนีนะครับ ยืนเดินยิงไปเลยนะครับ ยืนยิงไปเลยนะครับ ถ้า damage มันเวอร์เนี่ย มันก็จะฆ่าศัตรูได้อย่างง่ายดายนะครับ เขาอาจจะตายก่อนเข้าถึงตัว Yorn อีกนะ เป็นตัวที่น่ากลัวนะครับ โดนแบนบ่อยด้วยนะสำหรับ Yorn นะ เกมนี้ก็หลุดมานะครับ โอเค เก็บ stack ไว้ก่อนยิง โอเคครับ สำหรับคนที่เข้ามาดูใหม่นะครับ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามให้กันด้วยนะครับ เพื่อจะเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะ ตอนนี้ก็ใกล้ถึง หนึ่งพัน Subscribe แล้วนะครับ สำหรับคนที่ยังไม่กดติดตามก็กดติดตามให้กันด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ ทุกคน ก็จะพยายามลงคลิปทุกวันนะครับ ช็อตนี้ก็เอามังกรไปก่อนนะครับ โอเคสวย ฝั่งเราได้มังกรนะ ตายไป ทีมเล่นค่อนข้างดีนะเกมนี้ รูดไป ต่อจากรองเท้าตีเร็วนะครับ ผมก็จะขึ้นเป็นทางด้านไอเทมใหม่เลยนะ เป็นจอเกราะใหม่นะครับ ค่า stat เนี่ยมันค่อนข้างที่จะดีนะสำหรับ carry หลายๆตัวนะครับ เพราะว่ามันบวกความเร็วโจมตีนะครับ แล้วก็บวกจอเกราะคูณสองนะครับ แล้วก็ถ้าเป็น carry เนี่ย ก็จะแรงขึ้นนะครับสองเท่านะครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใจเย็นเพื่อน รูด รูดไม่โดน ถอยละ มันก็เจ็บนะครับ เราก็เจ็บ ขอกลับก่อนนะครับช็อตนี้ เอาละครับก็มาต่อกันเลยนะครับ ยังไง กด ulti ไปก่อนนะครับ โอ้โห โอ้โห ตาย โดนโดดยัดอย่างนี้ก็ค่อนข้างเหนื่อยเหมือนกันนะครับเนี่ย โอ้โห โดนสามตัวเลยนะครับ แบบยืนค้ำไม่ได้นะเกมนี้ พยายามบอกให้ทาชิเขายืนค้ำนะครับ เพราะว่ามันเข้าถึงตัว yorn ได้ง่ายเกินนะครับ yorn ผลักพวกนี้ไม่ออกนะ จริงๆ ผลักนาคอสไม่ออกนะครับ ถ้ามันเปิด ulti เนี่ยมันล้างสถานะนะครับสำหรับนาคอสเนี่ย แล้วก็ถึกขึ้นด้วยนะ ช่วงต้นเกม yorn รุ่นไม่ตายอยู่แล้วนะครับ อื้อหือ โอ้โห โดนอีกตัว เริ่มเหนื่อยแล้ว เริ่มเหนื่อยแล้ว โดนแบบนี้ หนักเกิน สองตัวแล้วนะเพื่อน กลัว โอ้โห ดูดิ โดดกระชากเลยนะครับ เอา เอา ตาย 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 เกือบแห้ง เวเลสแม่งจ้องเอาแต่เรา ยังไง รูดคีปให้เพื่อนก่อน ไม่ไหว ไม่ไหว ขอกลับก่อนนะครับ มา สู้ต่อไป เจอตัวแบบโดดล้วงแบบนี้เล่นยากนะครับ แถม roam เราไม่ใช่ roam ซี ซีด้วยนะ เป็น roam damage นะครับ ซี ซี ทาชิมันไม่ค่อยมีนะครับ มีแต่ ulti นิดๆหน่อยๆนะ คือ slow นะครับ แต่มันโดดเข้ามา slow ก็ไม่มีความหมายนะครับ ถ้าไม่ใช่ stun นะ ถ้าเล่นแบบกับมีหน้าอย่างเงี้ยได้อยู่นะครับ สำหรับยอนนะ หรือว่าลัมเบอร์นะครับ อ่า เทน่า เทน่าก็ไหวอยู่นะ สำหรับเทน่านะ แต่ถ้าเล่นกับซิฟเนี่ยก็จะสะดวกนิดนึงนะครับ แล้วก็กับลัมเบอร์นะ ที่แนะนำ combo นะครับ ผลักออกให้ยอนนะครับ ยอนมันผลักได้ ลัมเบอร์ก็ผลักได้นะครับ ผลักช่วยๆกันนะครับ save save ครับ save save หน่อย เก็บ stack แป๊บมันนั่งซูมเราว่ะ โอ้โห พุ่งอีกแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย นาคอส โอ้โห ตาย โดนหนักเกิน สามตัวแล้วนะครับ มันเอาเราเนี่ย เดี๋ยวเจอกัน พยายามเล่น safe ที่สุดแล้วตอนนี้ เปิด ulti รูดไปรูดไปครับ ได้ item ใหม่ละ มาเดี๋ยวเจอกัน เดี๋ยวพยายามแบบเร่งฟาร์มหาของก่อนนะครับ เจอแบบนี้ โดนกดเละเลย แต่ก็ยังมี item ใหม่พอประคองได้อยู่นะครับ โอเค ขอขึ้นเป็นทางด้านทารอนไปเลยนะ เดี๋ยวเจอกันเก็บ stack รูด ยังไงผลักเข้าป้อมรูดหนึ่งที ตายไหมเนี่ย ได้มันหรือเปล่า ตายอยู่ ตายอยู่ อยากล้วงมากๆ โดดเข้าป้อมผลักในป้อมเลยจัดให้ เก็บ stack รูดไปนะครับทุกคน รูด อ่า เจ็บ เจ็บ รูดอีก damage ค่อนข้าง โอ้โห ซูม เฮ้ยเฮ้ย มันมาอีกแล้ว flicker เลยจ้า นาคอสเจ้าเก่าเจ้าเดิม รูดไป ไง ไม่มี roam roam ค้ำไม่หน่อย roam ตายแน่เลยว่ะ ค้ำก็ค้ำไม่ไหวนะครับ มีแต่ตัวโดดใส่แบบเนี้ย ทั้งมาหลอด ทั้งเวเลส ทั้งนาคอส แล้วก็เอลซูซูมอีก โอ้โห สารพัดนะครับ ทีมมันแม่งคอมกำจัดยอนชัดๆนะครับทุกคน เล่นแบบนี้ก็ยืนยากนะ ขนาดผมเป็น main Yorn นะเนี่ย โอเคครับ จึ๊บจึ๊บจึ๊บ ฟาร์มหาของไปเรื่อยๆนะ ป่าเราก็เป็นป่าไอรีด้วยนะครับ เอา buff ฟ้าไปเลย น่าจะไม่เสียหายหรอก สวย ยิงไว้ช่วยนะฟิโลซัน ขอ buff ฟ้าก่อนละกัน แค่ได้ทารอนแล้ว ขอทำเว็บบนก่อนนาคอนมันก็โอ้โห อยากจะได้นาคอนมากๆเลยว่ะ แต่กลัวมันงัดสวนตายดิ กลัวจังเลยเวเลสก็ขึ้นมา เลเซอร์ก็มี โอ้โห เยอะจริงๆ เดี๋ยวเราวิ่งแบบไปเกาะป้อมก่อนนะครับ อันตรายมาก เจอพวกนี้เนี่ยไม่ได้เลย ดีนะที่นาคอสแบบมันบางนะครับ เกมนี้ ดูทรงน่าจะฟาร์มเป็นสายโซลิเวอร์นะครับ บางขนาดนี้ ถ้าสายขวาเนี่ยน่ากลัวกว่านี้นะครับ นาคอสมันตายยากนะครับ มันจ่าย damage เราได้เรื่อยๆเลยเรื่อยมันเยอะ โอเค สวยงาม ยิงฟิวซันเช็คใบรูด เอ้า โดน โดน เอ้า ตาย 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 มาดิ ฟรีนะ ฟรีนะ อย่านะ ขอ เจ็ดสิบเจ็ดบาทนี่ ยิงฟิลซันอัดเข้าไป ไม่ตายหรอ เวเลสหนามากมั้ง รูดไปหนึ่งที อื้อหือ โดนกระชาก ผลักออก มาดิ ยิง ยิง เฮ้ย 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 เราจะแหลมไปหรือเปล่า กลัวมันโป๊กอย่าง นาคอสตายอยู่ ยังได้อยู่ โอ้เฮ้อ โดนฟิลซันสอยหัวไป หัวแตก เดี๋ยว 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 ใจะเย็น ใจะเย็น เดี๋ยวไหลก็ป้อม เดี๋ยวไหลก็ป้อม โอเคครับ ขึ้นเป็นทางด้านดาบคีต่อเลยนะ จะได้มี damage นะครับ rune ก็เป็น rune ทางด้าน Rampage นะครับ เป็นความเสียหายคีนะ แต่นาคอสหลอยบ้านวะ เข้าไป เข้าไป อือหือ ซูม เจ็บเจ็บจุกจุก ดูเชิงมันนะครับ ดูเชิงเวเลสมันนะ มันน่าจะแบบการระยะ skill ของมันนะครับ โดดกระชากแล้วนะ แล้วก็รอจังหวะ flicker ของเรานะครับ อือหือ มันซูม ลีเดียมาละ ฉีกออกก่อนนะครับ ถ้าไม่งั้นมันโดดใส่เนี่ย โดนนะ เอ้ย ลูดสวย มา สวยงาม creep ล่างเข้านะเนี่ย เฮ้ย flicker โยกปึ๊บรูดโอ้โหนาคอนมา ตายแล้วโอ้โห อืมผลักออกรูดโอ้โหตาย ไม่ไหวจริงๆนะครับโดนแบบนี้ โดนหนักเกิน มาคีเริ่มแรงแล้วนะ บอกเลยใครเข้ามาใกล้ตัวสั่นน่ะ นาคอสเข้ามาดิอยากได้มาก เข้ามาเลย ฉันไม่กลัวแกหรอก late game ถ้าแกล้วงฉันไม่ได้แกตายอย่างเดียว เพื่อนบวกแล้วรอดไหมนะเพื่อน ลิปโป้เข้าไปบู๊วงในเลยวะ รอ Feel the Sun ช่วยนะครับปิ้วหืมโดนไม่ตาย เหลือมิลเดียว ขอมานาก่อนละกันนะจ๊ะ รูดโคตรแรง รูดไป แรงจัดนะครับ Yorn ถ้าแบบยิ่งมีดาบแดงเนี่ยโอ้โหโคตรน่ากลัว รูดแทงสองสามทีตายนะครับ มันจะมาไหมนะ เงียบขนาดนี้ มันหายหมดเราวิ่งดีกว่าครับอันตรายมากๆนานมันมาแล้วพูดปุ๊บโอ้โหโดนกระชากผลักออกรูดมาดิ flicker โยกเอายังไงยังไงยังได้อยู่นะยังได้อยู่นะ มันหมด combo แล้วครับไม่มี ulti มันก็โดดกระชากเราไม่ได้ละ Feel the Sun ไปไม่โดนขอกลับก่อนนะครับช็อตนี้ เดี๋ยวไปช่วยลิปโป้ก่อนนะ นาคอส Feel the Sun ล็อกหัวไม่ตาย ยิมเจ็บอยู่นะแต่ไม่ตายนะ เดี๋ยวรอสลิสติงก่อนนะครับจะได้มี damage คีอีกนิดนึงนะ นี่ยิงเข้าไปรูดมาดิแทงเหรอโอ้โหมันหนาจังวะ รูดไหนว่าย้อนแรงวะ ทำไมรูดไม่เข้าวะ นี่ หรือว่าเกาะมันเยอะก็ไม่รู้นะครับ แกนะแก เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ถอยก่อนถอยก่อน อันตรายเหลือเกิน เดินมาแถวนี้คนเดียวน่าจะตายนะเนี่ยเราเนี่ย เดี๋ยวเราได้สลิสติงก่อนเราจะได้มี damage ในการรูดมากขึ้น ตายโอ้โหเมตตาย ไม่นะ ลิโป้นายยังรอดอยู่หรือเปล่าบ้าฟ้ามันก็เกิด ป้อมกลางแตก เอลสูมันนั่งซูมว่ะ รูดไป เจ็บอยู่นะครับแต่ไม่เจ็บมาก damage เบาเกิน เบาก็ยิงคนตายนะจ๊ะ รูดไปครับ หาฟาร์มไปก่อนนะครับเดี๋ยวใกล้ได้แล้วอีกไม่กี่บาทนะครับเราก็จะได้สลิสติงมาถือแล้วเราก็จะ โหดแล้ว รูดอืมโคตรเจ็บ ถ้ารูดโดนนะบอกเลยว่าหน้าสั่นอะ Feel the Sun ไปเช็คก่อน มันตี God Slayer อยู่เพื่อน เอายังไงดี ขอเอา buff แดงก่อนละกัน ใครจะเปิด ทีบยอนพร้อมสอย มันถอยออกจากก๊อตแล้วว่ามันไม่เอา ไม่เอาต่อเหรอจ๊ะ โดนซูมไปหนึ่งเม็ด เราตีได้นะเนี่ย ตีเลย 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 นาคอสมันจะเข้าหลังนะเนี่ย ดูดิ มันหายไปนะครับทุกคน นั่นมันมาแล้ว นาคอส เจ้าเก่าเจ้าเดิม อือหือโดนรูดไปหนึ่งที ฉันได้ dark จ้ะ รูด ตาย มีกอเกิดเดอ กอเกิดเดอ นี่ skill สองยิงอัดหน้าไป เดี๋ยวเคลียร์ creep ก่อน ไปครับ Feel the Sun เปิด รูด เปิด เร็วเข้า ยังไง รูด รูด เอาป้อม รูดป้อม ยังไง รูดป้อม เข้ามาดิ เข้ามาดิ flicker รูด อือหือเครียดแค้น เครียดแค้น ความเครียดแค้นนี้มันอะไรกัน เอาละครับ ก็จบไปนะครับ
Now I'm spreading and getting my name out now. Yeah, they hearing me loud. All the crowds repping the sound. I'm hitting the ground running, up and coming, ain't nothing. Yeah, rookie of the year, I'ma keep it one hundred. Cold-blooded, no budget, from nothing to something. I ain't
เกมนี้ก็ได้ที่สี่ไปนะครับทุกคน โอเค เอ็ม วี พี ก็ตกเป็นทางด้านของลิปโป้ไปนะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง ANUCHIT GAMER ด้วยนะครับ เพื่อจะเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบายครับทุกคน